เครื่องหมาย tie สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารู้จัก tie กันค่ะ ได้เลยน้ำดอกไม้ ไข่ตุ๋นพร้อมตอบแล้ว เอ๊ะ ก็น้ำดอกไม้จะทายอะไรล่ะ ไข่ตุ๋นชอบเกมทายปัญหามากเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่ใช่นะไข่ตุ๋น น้ำดอกไม้หมายถึง เครื่องหมายทายต่างหาก อ๋อ เข้าใจละ เครื่องหมายทายเป็นเส้นโค้งที่โยงระหว่างตัวโน้ตเสียงเดียวกันค่ะ โดยจะรวมจังหวะของตัวโน้ตที่ถูกทายไว้ด้วยกัน จะโยงตัวดำกับตัวขาว แล้วโยงไปตัวกลม หรือตัวอะไรก็ได้นะครับ แต่จะต้องเป็นเสียงเดียวกัน จากออกเทปเดียวกันเท่านั้นครับ ถึงจะรวมจังหวะกันได้ ครั้งหน้า พวกเราจะมีคำศัพท์ดนตรีอะไร มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีก อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ